นะครับ เราจะสัมภาษณ์ว่าต้นไม้นี้คือต้นอะไรครับ นี่ ต้นอะไรครับต้นนี้
บาปเดียวเดียวเดียว
ต้นทับอะไรครับ
ทับทิม
ทับทิมถูกนี่แหละครับมันไปเลยครับ
เดิน
ขะอะไรครับ
ตาม่วน
ขะม่วง <laughs> ขนุน
จากนุน
โอเค ต่อไปนะครับทางนี้ครับ นี่ครับต้นนี้ครับ ลำอะไรครับ
ลำไร
ลำใหญ่ถูกต้องครับ นี่นะครับต้นนี้ครับ
ต้นน้ำ
อ่าต้นหนามอืมนี่แหละครับต้นนี้ครับละอะไรครับ
ละม่วน
ละม่วง ละอะไร
ละละลาย
ฮะ
ละลำไร
ละลำไยละมูด
ละมุด
นี่เลยครับต้นใหญ่ๆนี่ครับต้นอะไรครับนี่
ไม่รู้
มะอะไรเอ่ยครับมีผลด้วยนี่นี่ผลมันนี่ เร็วครับเร็วครับเวลาจะหมดแล้วครับผลนะครับมะอะไรครับ
มา มาไฟ
มะขามถูก
มาถาม
ต่อไปครับต้นนี้ครับนี่มือออกมือออกลูกเลยครับนี่นี่นี่ต้นอะไรครับนี่
ต้นต้นฝรั่ง
ถูกต้องมาครับทางนี้เลยครับ ต่อไปครับนี่ครับต้นอะไรครับ
ต้นมะม่วง
มะม่วงถูกต่อไปครับนี่นี่นี่ต้นนี้ครับนี่
ต้นต้นต้นอะไรนะ
น้อยอะไรครับ
นั่นน่ะ
ถูกนี่แหละครับตรงนี้เลยครับต่อไปครับนี่ นี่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 
อ้อย
อ้อยถูกต้องอันนี้ครับนี่ครับต้นนี้ครับ
อ้อย อ้อย
นี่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  อะไรครับตัวเนี้ย
กล้วย
กล้วย นี่ครับต้นใหญ่สูงๆนี่ครับนี่
ไม่รู้
มาอะไรครับ
มาเฟย
มาเฟยมาเฟือง หมดยังหมดยังมานี่เลยครับ นี่นี่ครับนี่ครับเชิญครับเชิญตำอะไรครับนี่
ตามเพื่อน
ตำเฟือง <laughs> ตำลึง
ปุ๊ ตามลิง
ต่อไปครับต้นนี้ครับ มาครับมาครับนี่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 ก่อนนี่ก่อนนี่ ต้นส้มอะไรครับนี่
เจ้ามาเพื่อน
ส้มมะเฟืองอุ้ยทำไมทำนานกันครับกินอะไรเข้าไปครับเนี่ย กินอะไรเข้าไปครับนี่ กินมะขามนะครับอันนี้ต้นส้มอะไรครับ อ่าใบให้ครับระหว่างส้ม
เพื่อ
L กับส้ม O ส้มอะไรครับ
เจ้าโอ
ถูกต้องครับต่อไปเลยครับ นี่ครับ ต้นอะไรครับนี่ ต้นเสาวะอะไรครับ
อย่าว่าด้วย
เสาวะเดือยนี่มีผลด้วยครับนี่
ดาดาเดี๋ยวผมกิน
เอาบอกก่อนต้นอะไรครับ
ต้นต้นมะเฟือง
ใบให้ครับกอไก่สาวแรดขอไข่สาวรสอะไรครับ
จะใส่จะมารถ
สาวรสถูกต้องครับ <laughs> อ้าว
ว่าว่าจินจะเจ็บเจ็บผมมัน
เดี๋ยวต้นต้นสุดท้ายต้นสุดท้ายครับมานี่ครับ
ว่าจะจะนั่งอันนี้นะ
นี่ครับต้นนี้ครับเดี๋ยวก่อนจ้าเดี๋ยวก่อนนี่นี่ ต้นอะไรครับนี่ตะอะไรครับ
ตาพิม
ฮะ
ตาพิม
ตะพิมพ์ <laughs> นี่คือต้นตะขบป่านะครับนี่อ่ะ บ๊ายบายผ่านครับคุณผ่านเกณฑ์นี้นะครับ
<laughs>
อ่าผ่านครับคุณผ่านครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย.